สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา ฟังข้อความที่อยู่ในใจเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงนะคะว่าเขา อยากบอกอะไรคุณบ้างนะ อ่ะหกใบ ฉันทำผิดพลาดและตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่ คุณสอนฉันมากเลยอะเรื่องความรัก อืม มันเป็นรักแรกพบฉันรู้เลยฉันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณ หวาน หวานหยดย้อย มันไม่ใช่อย่างที่เห็นหรอกนะ อ่ะ ปากไม่ตรงกับใจอีกหรือเปล่าเนี่ย มันอาจไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ฉันไม่เคยหยุดรักคุณเลย แค่หยุดแสดงมันออกมา โอ้ คือมันเป็นข้อความของคนที่ต้องห่างกัน ต้อง ต้องจบ ต้องแยก ทั้งๆที่ในใจอ่ะ มันไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นเลยอะค่ะ อาจจะมี เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาทำ เขาทำผิดกับคุณไปอะนะ ก็อาจจะด้วยเรื่องอะไรหลายๆอย่าง เช่นอาจจะแบบ เขา เลือกคุณไม่ได้ หรือ เขาติดหนี้คุณ <chuckles> ยังไม่ใช่ล้อเล่นนะคะ เออ แบบ หรือว่าเขาทำ ก็คือทำผิดกับคุณน่ะ อืม แล้วเขา เขาเอาความคิดตรงนี้ออกจากใจเขาไม่ได้เลยอะ พอมันเกิดเหตุการณ์ที่เขาทำผิดพลาดหรืออะไรเงี้ย แล้วมัน คุณรับไม่ได้ คุณไม่อยาก ไม่อยากจะไปต่อหรืออยากจะพักเนี่ย มันก็ทำให้เขารู้สึกว่า เออ เขารู้แล้วว่าที่ผ่านมาเขา เขาทำอะไรผิดไปบ้างอะ แล้วคุณก็คือคนที่เขารักที่สุด เขาพยายามทำใจยอมรับอยู่ว่า เออ ช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่จะ จะได้อยู่ด้วยกันหรือจะลงเอยกัน แล้วเขาก็อาจจะแสดงการกระทำออกมาไม่ ไม่ตรงกับใจเขา เช่นแบบเขาอาจจะต้องทำเฉย แต่ทั้งๆที่ใจเขาก็ยังรักคุณมากเหมือนเดิม อ้อ ดราม่าแฮะ ไม่เป็นไรนะคะ คือเราก็เป็นกำลังใจให้แล้วกัน คือต่อให้มันรู้ มันเป็นช่วงที่มันต้องพักหรือแบบต้องเลิกต้องจากต้องห่างอะไรเงี้ย แต่ใจเขาไม่เคยห่างจากคุณเลยอะ อืม แล้วคุณเป็นเหมือนแบบ รักแรกพบของเขาด้วยอะนะ อืม โอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ